สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
โอ้ย
สวัสดีตอนค่ำๆคือเก่านะคะท่านผู้ชม มื้อนี้นะคะ มาตามนัดเจ๊ลอตเตอรี่ <coughs> อุ้ย เจ๊เฮ็ดอิหยัง
หอยแล้ว ชุดให้บ่สุภาพเด้อแม่หมู
จ้า
ชุดเจ๊ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะ
เจ๊กำลังผัดหอยนะคะท่านผู้ชม จักว่าจามจักว่าหยังแล้วค่ะ พุ่นนะ พอดีเจ๊บอกแม่หมูให้เด็ดโหระพาให้มาพอดี
แม่น
ว่ามันเฮ็ดอิหยัง อ่ะ สวัสดีค่ะเจ๊
โอ้ย จะแม่นโพดพ่อฮ้อน เจ๊ฮ้อน
โอ้ เจ๊ฮ้อน
ค่ะ
ผัดหอยลายค่ะผู้ชม จักว่าจามจักว่าหยังแล้วค่ะมื้อนี้ มื้อนี้มีเมนูอาหารอิหยังเจ๊มื้อนี้
ไก่ ไอ้ปลานึ่งมะนาว
ปลานึ่งมะนาวนะคะผู้ชม มื้อนี้ก็พอดี รอเจ๊เพิ่นผัดหอยลายแล้วก่อนนะคะผู้ชม
กับใส่พริกเผา
ค่ะ จังไปรอฟังนำกัน ได้มาแล้วแม่นบ่เจ๊
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วเนาะ
ได้ก่อนที่เขามาเฮ็ดให้กินนี่
จ้ะ
บางใดนี่
โอ้ย
โอ้ย
นะคะผู้ชม
เจ๊ดูขอโทษหลายๆเด้อ เอฟซี ไอ้แต่งตัวบ่สุภาพปานใดเพราะว่า
จาม
เออ เทิงจับ
จู่โจมเจ๊เลยค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้
จู่โจม ว่าสิเฮ็ดให้แล้วก่อน บอกบ่าวเฒ่า โอ้ย สูตรข่อยบ่สุภาพเด้อ เอฟซี มันจะ โอ้ย ยาย
นี่แหละเจ๊ น่ารักดี
บ้านนอกก็จังซี่ล่ะเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เจ๊บ่แม่นคนในหมอกในเมี่ยง
โอ้ย บ่เป็นหยังดอกเจ๊พุ่นน่ะ โอ้ย หอม ทั้งหอมทั้งฉุน เอาค่ะผู้ชม ให้เจ๊เพิ่นผัดหอยแล้วก่อนนะคะ
เดี๋ยวชิมก่อน
บ่าวเฒ่าเพิ่นว่าใส่โหระพาเยอะๆ เพิ่นว่ามันจังอร่อยว่าซั่นเพิ่นว่า พุ่นน่ะท่านผู้ชม โหระพาใส่หอยลาย แล้วก็วันนี้จะมีผัดหอยลาย แล้วก็นึ่งปลาเนาะ ปลานึ่งมะนาว
แม่น
ฝีมือเจ๊มื้อนี้จะเป็นจังใดมื้อนี้ โอ้ แต่แซ่บ เจ๊ก็ฮ้อน เอาค่ะผู้ชม ออกไปรอเจ๊อยู่ข้างนอกก่อนเนาะค่ะ แม่หมูก็บ่ไหวแล้ว ทั้งจาม เอา เสร็จแล้วค่ะ บัดนี้ ย่อมาแล้ว เป็นตาฮักเนาะเจ๊ก็ได้
โอ้ย
เอาเปิดพัดลมเจ๊ เปิดพัดลมให้ ต้องเปิดเจ๊ โต๊ะไปนั่ง
เอาเลยหวะ
เออ นี่แหละ
ปาดค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวพัดลมไปไว้สักตัวหนึ่ง
นึ่งปลา
เข้าไอ้
ปลานึ่งมะนาว แต่ว่ายังบ่ละแล้ว
เปิดหลังไปทำผุนเรา
ค่ะ
อยากเปลี่ยนชุด บ่าวเฒ่าเลยว่าเอาชุดนี่แหละเจ๊
โอ้ย
เออ เราย่านเอฟซีว่าบ่สุภาพ
แม่น
ชุดบานๆ แล้วฮ้อนพี่น้องอยู่ในครัว
ฮ้อนจังซี่ล่ะค่ะ
เปิดพัดลมให้แล้ว เจ๊
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
กำลังเย็น กำลังเย็น
เปิดพัดลมเจ๊พี่น้อง
ไอจนนั่น
เอา
ทั้งจามทั้งสมัคร
เจ๊ เมนูหยังก่อนดีเจ๊
ผัดหอยลาย
ผัดหอยลายพริกเผาพี่น้อง
กับอันใส่อันนมสดหน่อยหนึ่งแหม่
เอาคือไปใส่
เอา มันแซ่บดิ
สูตรเจ๊ใส่นมสดพี่น้องผัดหอยลายพริกเผา
บ่แม่น มันบ่แม่นนมสดแบบนั้น
อันนี้นึ่งปลายังเนี่ย
อันนี้อัน
จะราดยังคือมีน้ำจิ้มเนี่ย
อ๋อ ปลานึ่งมะนาวแต่วันนั้นล่ะแต่งแล้ว
เอา สูตรเด้ เอาแต่งเจราดเลย
เอาราดเลยหวะ
เอาจังไหนกัน
ราดอันที่กินก่อนเนาะ
เออ ราดเลย
โอ้ย
เบิ่งพี่น้องกินกัน
อันนี้หั่งแซ่บ บ่าวเฒ่าแล้วเลยซิม
กินกันอยู่สามสี่คน มื้ออื่นคือว่าจะพาไผไปหาหมอ
พาตาวินค่ะ
เอาที่จริงตาวินเพิ่นนัดพร้อมบ่าวเฒ่าเด้
ค่ะ มื้อนั้นเพิ่นไข้
พี่น้อง มื้อนั้นเพิ่นบ่สบายเลยบ่ได้ไปนำบ่าวเฒ่า
คันมัก
เอฟซีถามมาว่าบ่าวเฒ่าไปหาหมอเป็นจังได เบาหวานเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาลสูง น้ำตาล 189
เดี๋ยวเอฟซีก็ว่าเบิ่งเพิ่นกินแน่ เฮียนเฮา
เอฟซีเพิ่นว่าอยู่บ่าวเฒ่าควบคุมอาหารเด้อ ก็ควบคุมอยู่พี่น้องนะครับ กับข้าวเจ้านี่กินข้าวเจ้า
แม่น ผู้ใดมักรสจัดก็
เอาราดเจ หลายๆ เอาคนละเบิ่งเพิ่นราดพี่น้อง จะเป็นปลานึ่ง ปลานึ่งราดพริกหรอกนี่พี่น้อง
ขออนุญาตใส่มือเด้อ
เอาเจบ้านๆเฮานี่แหละ
เออ เนาะ ล้างอยู่ดอก
ผู้ใดชิมปาดเจขึ้นไปเฮ็ดอันเอาผู้นั้น
อันปั่นนี่ล่ะ
หรือจังใดล่ะนะ
แต่งสวยงาม
แต่งสวยงามหรือแต่งอะไรเลยเจ
แต่งสวยงามเสื้อ
เอาพี่น้องนะครับ มากินข้าวนำกัน ถามดิบาดนี่ ได้เวลาแล้ว เอาสิเซ็ตนี่ก่อน
โอ๊ย
ทิชชู่
มันฮ้อนแม่
มันฮ้อน เออ
ลักสิเว้าสู่ฟัง
จากนครพนมจังใด
ก่อนสิมาเฮ็ดกับข้าวแม่บ่าวเฒ่า เจ๊ก็เข้าบ้านประมาณ 6 โมง
มื้อนี้เข้า 6 โมง
5 โมงกว่า
5 โมงกว่า
เกือบ 6 โมงค่ะ
เจ๊
ครับ
มื้อนี้เว้าแฮงๆเลยเด้อ จะกระซิบ
แต่เขาบอกมาตอนค่ำๆ บางเจ๊สิเข้ามา ก็เลยว่าเฮ็ดแนวกินให้บ่าวเฒ่าก่อนว่าซั่นเพิ่น
เข้ามาแล้วจังโทรหรือจังใด
โทรก่อนเข้าบ้าน
เอา โทรก่อนเข้าบ้านหรือเข้าบ้านแล้วจังโทร
ก็ใกล้สิเข้าบ้านนี่ล่ะ ก็รับสายก่อนเฮ็ดกับข้าวแม่บ่าวเฒ่า ก็ค่ำๆเท่านี้ล่ะ
เออ
ก็เทิงย่านบ่ได้มาบอกบ่าวเฒ่า ก็เลยว่า โอ้ มันค่ำแล้ว
คือว่าก็มาโทรอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
โทรมาอยู่เฮียนเฮานี่ล่ะ บ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ เจ๊ก็เลยว่า โอ้ เพิ่นเลิกเพิ่นสะดวกแล้ว เพราะว่าเพิ่นก็เลิกจากไฮ่จากนาเนาะ
ที่เพิ่นให้ต่องวด เพิ่นให้มาตัวใด ย้ำให้เอฟซีเพิ่นให้เจ๊
มาให้ 9 เม็ดเดียว
ให้ 9 ตั้งแต่ก่อนหมู่
ค่ะ ให้ 9 ตั้งก่อนหมู่ เพิ่นก็ให้สามคู่เนาะ 90 95 97
วงให้มาตัวใด
วงที่ 90
จังว่าบ่าวเฒ่าเอาลอตเตอรี่ไว้หมดพี่น้อง เทิงตรงกับฝันบ่าวเฒ่าพร้อม
ค่ะ
เพิ่นว่าจังใดมื้อนี้
บ่าวเฒ่าเอ้ย
เออ
แล้วบ่หนีจากเฮาเว้าอีหลี เออ ไม่หนีจากสี่ตัวที่เฮาเรียงกันให้มาหั่นแหม
เอาก็ที่เพิ่นบอกมาบ่แม่นบ่
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าเลขของเพิ่นมีอยู่สี่ตัวนี้
แม่น มีอยู่สี่ตัว
เออ
ที่เพิ่นบอกมาแม่บ่าวเฒ่า
เออ
มี 5 กับ 0
ให้ 5 กับ 0 มาอีก
ให้ 5 กับ 0 เจ๊จนโอ๊ย เอา 5 กับ 0 บ่เฮ็ดมาเนี่ยแม่นว่าซั่นเจ๊
เพิ่นบอก 5 กับ 0 มา
แม่น
อีกสองตัว 5 กับ 0 ก็ที่เพิ่นเคยบอกไว้ท่านผู้ชมเด้อ
แม่น
เพราะว่าปีนี้ของเพิ่นนี่จะได้เลข เลขก็คือจะอยู่ในกลุ่ม 97 97 50 จะอยู่ในนี่เพิ่นว่าจะมีบางงวดเท่านั้นอาจจะบ่มี
แม่น พลาดไปบ่มี
อาจจะบ่มีในนี้
แต่หนึ่งในสี่นั่นมีอยู่แล้ว
แต่ว่าหลักๆ คือว่าเพิ่นจะอยู่ในนี้ ปีนี้ จ้ะเพิ่นว่า
แม่น ปีทั้งปี
ปีทั้งปีจะมี 97 50 จะมีสี่ตัวนี้
มีสี่ตัวนี้
เห็น
แต่ว่าเจ๊ว่า โอ้ย บ่าวเฒ่าได้ไหมเนี่ย ได้ 9 ได้ 5 ได้ 0 ว่าซั่น
ได้ 9 ได้ 5 ได้ 0
เดี๋ยวเจ๊ลืมละ จดไว้
มาก็จดไว้เลยบ่เจ เจแล้วลืมไว้พี่น้อง แต่ว่าบ่าวเฒ่าเลยว่า เจ คันเพิ่นให้มาจดไว้เลยเด้อ เพราะว่า
ก็เลยจดใส่สมุดลอตเตอรี่ไว้
เจแล้วก็เลยจดใส่กระดาษแล้วไว้ ค่ะ แต่ว่าฟ้าวจดไว้ ก็เลยบ่าวเฒ่าก็ย้ำเจมา เจ เจลืมไว้เนี่ย เจจดไว้เลยเด้อ
ค่ะ
เออ เพราะว่าย้านเจเพิ่นลืมพี่น้อง
เพราะว่าโทรแล้วก็จดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย
ห้าเพิ่นให้มาห้าใดล่ะ เพิ่นให้เก้าอะไรให้ห้าให้ศูนย์
จ้า
ห้าหยัง
ก็มี 51 57 58 บ่าวเฒ่า
51 57 58
แม่น ศูนย์นี่เพิ่นกะ 03 04 05
03 04 05 เนาะ ใส่เจมาเบิ่งหน่อย
อ่ะ อันนี้ของเจ เจนี่ล่ะ
อ่ะ ที่เจเพิ่นจดไว้พี่น้อง ให้
เทิงสั่น เอฟซีได้เห็น เทิงเขียน
เออ
สั่นสู่เด้
สั่นสู่สั่น <laughs> เพิ่นที่แรกเพิ่นให้เก้ามา ค่ะ แล้วให้ห้า
ค่ะ
แล้วให้ศูนย์มา
ค่ะ
โอ้ เอา เจแล้วแหละ เจแล้วย่านแล้วลืม
ย่านลืม
เพิ่นเด่นเก้า ตัวรองตัวใดล่ะบาดเนี่ย
รองศูนย์บ่าวเฒ่า
ศูนย์ตัวรอง
แม่น
อุ้ย อยู่กับเก้ากับศูนย์นี่แหละเนาะ
แม่น ก็เอฟซีเพิ่นบางคนมันก็สิแซวล่ะ
แต่ว่าก็มา
โอ้ย มา ช่องบ่าวเฒ่ามันหยังมีแต่ศูนย์กับเก้ากับห้าอยู่นี่
ก็มาของเพิ่นสู่งวดเด้
ก็มาเด้ล่ะบ่าวเฒ่า
งวดที่แล้วเห็นบ่เพิ่นย้ำว่ารูดหลักเก้าเลย
แม่น
ถ้าบ่มักตัวที่เพิ่นว่าเนาะเจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
93 เลย เห็นบ่เพิ่นเน้นมากงวดที่แล้วบ่าวเฒ่าก็หนักไป 97 79 เอาหมด
ที่จริงมื้อนี้เพิ่นคำนวณให้ไวเด้บ่าวเฒ่า ปกติสิเป็นมื้ออื่นเด้
เอาก็ 13 พอดี
แม่นบ่
คัน เออ คันจ่ออะไร ไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ หาบ่ได้
แต่นี่ติดเก้าติดศูนย์ติดห้ายังบ่มีแผงเจ อยากเบิด
บ่มี
มันพันมาเข้ากับนครพนม
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ เอาเลขธูป
817
เลขธูป 817 เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นำเลขธูปที่เจเพิ่นไป
จุดอยู่ศาล
จุดอยู่ศาล เลี้ยงปู่ให้หลาน เพราะว่าบนไว้
แม่น
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้มื้ออื่นเดินทางแต่เช้าด้วยป่ะเจ
มื้ออื่นตี 4 ครึ่งก็สิพาพ่อบ้านไปตะวินไป
อาทิตย์ที่แล้ววันศุกร์ที่แล้วบ่าวเฒ่าแหละครับ บ่าวเฒ่าก็ไปตี 4 ครึ่ง ก็เดินมาบ้านเจแหละ เห็นไฟเปิดก็เลยมาถามว่าพี่วินจะไปพร้อมกันว่า เพราะว่านัดพร้อมกันพี่น้อง เบาหวาน แต่พี่วินเพิ่นเป็นไข้เล็กน้อย เพิ่นก็เลยบ่ไป แต่ว่ามื้ออื่นวันศุกร์
วันศุกร์
เบาหวานจะวันพฤหัสกับวันศุกร์เนาะ
ค่ะ สองมื้อเฮาไป
ไปแต่เช้า
เขาเจ้าว่าวันศุกร์คนบ่หลายก็เลยสิไปวันศุกร์
อยู่บ้านไปแต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปเอาคิว
ค่ะ
ถ้าไปโรงพยาบาลต้องไปแต่เช้า ไปรับคิว หมอเพิ่นก็มาแต่เช้าที่พี่น้อง พยาบาลเพิ่นก็มาแต่ 6 โมงพุ้นน่ะ
แม่น เพิ่นย้านคนไข้นอกเด้
แต่ว่าหมอก็จะมาตรวจประมาณ 9 โมง
แม่น
ครับผม ผู้ใดไปเช้าก็ได้ 4 โมง 5 โมง หรือเที่ยงก็ได้กลับ
แม่น
มื้อนั้นบ่าวเฒ่าก็ได้กลับประมาณ 4 โมง บ่าวเฒ่าก็เอารถไปต่อภาษีรถ แล้วก็ไปตรวจสภาพรถพี่น้อง เอารถเข้าเช็คระยะ
แม่น
น้ำตาลสูงบ่าวเฒ่าพี่น้อง 189 เอฟซีเพิ่นถามอยู่ ไปหาหมอ หมอว่าจังได๋หั่น หมอก็ให้ควบคุมอาหารพี่น้อง ก็พยายามกินข้าวสวยนะครับ กินนี่แหละ แต่ว่าก็ <laughs> เอานะครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้ จากนครพนมนะครับท่านผู้ชม 9 แล้วก็ 5 แล้วก็ 0 มาเจ้
จ้า
9
5
5
0
0 เอาคือเขียนติดกันเลยล่ะ หามีหายังเจ๊
51
51
57 58 ค่ะ
57 58 0
03
03
04 05 ค่ะ
04 05 เลขธูป 817 เขียนใส่ไว้ให้นำกัน
โอ้ย นี่แม่ แต่มันงามเนาะ 950 นี่แม่
950 บนล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม เพิ่นเน้นหลัก 9 มา หลัก 9 นี่เน้น รองคือหลัก 0 ป่ะเจ๊
ค่ะ
เน้น 9 รองคือ 0 นี่ครับ หลัก 0 รอง พี่น้อง เอา หาผู้ใดมักอยากได้น้อยคู่ก็คือหลัก 9 พี่น้อง แต่ว่าวันที่ 16 นะครับ ช่วงเช้า 3-4 โมง เดี๋ยวรอเพิ่นจะย้ำมาตัวไหน
ค่ะ
จะย้ำมาตัวไหน
ค่ะ
นะ เพิ่นจะเด่นมาให้เลยพี่น้อง จังรอฟัง
จะเบิ่งเนาะ
ผู้ใดมักเลขธูปเจ๊ก็คือ 817 พี่น้อง
ค่ะ
เพิ่นจุดวันพุธที่ผ่านมา เพิ่นไปเลี้ยง ไปแก้บนนะครับ ไปเลี้ยงปู่
ค่ะ
ไปเลี้ยงปู่ตาบ้านนะครับจุดเลขธูป
ค่ะ
817 ก็งาม 17 ก็ตรงเลขฝันบ่าวเฒ่าอยู่ ท่านผู้ชมชนกันนะครับ เอา หลัก 9 90 95 97 หลัก 5 51 57 58 หลัก 0 03 04 05 เด่นหลัก 9 ตัวรองคือหลัก 0 ผู้ใดอยากได้น้อยคู่น้อยชุดเอาหลัก 9 พี่น้อง ผู้ใดมักตัวรองกัน โอ้ 03 ก็ตรงบ่าวเฒ่าอีกแล้ว นะครับท่านผู้ชม
เลขงวดนี้งามคู่ตัวเนาะ
จากนครพนม จากนครพนมพี่น้อง เพิ่นย้ำว่าตัวเลขจะไม่หนีสี่ชุดนี้ มี 9 มี 7 มี 5 มี 0 นะครับ บางงวดเท่านั้นที่จะออกจากตัวเลขสี่ตัวนี้
แม่นค่ะ
แต่ว่าก็ติด 7 อยู่นี่ล่ะ งวดนี้ก็ได้
แม่น
ติด 7 เพิ่นก็ 97 กับ 57
จ้ะ
เอาพี่น้อง
มันจะวนเวียนอยู่นี่ล่ะแม่
หาไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ท่านนะครับผม แคปหน้าจอ เพราะว่าเอฟซีก็รอถามกันเข้ามาหลาย
ค่ะ แม่น
อุ้ย สุดนี่นะ
เซ็กซี่เนาะ
บ่าวเฒ่าแล้ว ให้ไปเปลี่ยนชุดก่อนกับอย่าพาไปแก้วโลดว่าซั่น
พี่น้องเจระวังสิ บ่าวเฒ่าเดี๋ยวเบรกซะก่อนท่าน
บ่เบรกแหม
เดี๋ยวไปเปลี่ยน โอ้ย เจมันฮ้อน จักสิไปเปลี่ยนเฮ็ดหยังล่ะ สนอกกับบ้านเฮา
เข้าบ้านเปลี่ยนชุดก็เลยแน่นว่าชุดลำลองว่าบ่าวเฒ่านั่นแหละเข้าบ้าน แต่เว้นเป็นบ่าวเฒ่าเพิ่นเข้าบ้าน
ก็บ่เว้นนี่พี่น้อง บ่าวเฒ่าก็ 4 โมง 5 โมง ค่ะ กลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ออกทำงานกะมื้อเช้า มื้อเช้ามื้อสาย
ว่าสิไปเปลี่ยนชุดแล้วนี่บ่าวเฒ่าแล้วเอาโลด เอาโลดว่าซั่น
เอฟซีเพิ่นก็มักแบบบ้านๆเฮา
นี่ล่ะ น่ารักเซ็กซี่ดี
บ่ ทางเซ็กซี่เจเพิ่นก็ว่า เพิ่นก็ว่าย่านมันน่าเกลียด เออ พี่น้อง
เป็นตาฮักอยู่เจ
โอ้ย
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ จังไหนจังรอ แต่เพิ่นก็ย้ำมาคือเก่า เด่น 9 รอง 0
รอวันที่ 16 ตอนเช้าบ่เกิน 3 โมงถอย
บ่เกิน 4 โมง
สูงสุดบ่เกิน 4 โมงบ่าวเฒ่าเดี๋ยวเจ๊มาจากขายลอตเตอรี่เบิดกัน
ก็รอ เจ๊เพิ่น เพราะว่ามื้อสุดท้ายเจ๊เพิ่นก็ฟ้าวขายลอตเตอรี่
ฟ้าวขาย
บ่หมดก็บ่เป็นหยัง เพราะว่า
ก็บ่เป็นหยัง
ก็จะเบิ่งมันก็จะหยิบซอยเจ๊เพิ่นอีก พี่น้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับผม เอานะครับ แคปหน้าจอก่อนกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม บ่หนีจากเลขสี่ห้าตัวนี่ของเพิ่นน่ะ แต่ละงวดต้องมี 9 มี 5 มี 0 มี 7 งวดนี้ 7 บ่มี มี 9 มี 5 มี 0 แต่ว่าก็มาของเพิ่นสู่งวดเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เพิ่นก็บอกมาอยู่แล้วว่าเลขเพิ่นมีในนี่พี่น้อง แต่ละงวดนะครับ เอาเพิ่นเด่นหลัก 9 ท่านผู้ชมแคปหน้าจอ มากินข้าวนำกันบาดนี้เบิ่งนะ เย็นแล้วเจ๊อาหาร
เย็นแล้วเฮา
หุงข้าวคือเก่านี่พี่น้อง เอาเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยว
โอ้ย สวย
ข้าวแซ่บ ข้าวแซ่บ
ข้าวแซ่บ ข้าวนัวบ่าวเฒ่า
เอาขอบคุณเจ๊ลอตเตอรี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะเจ๊
เอาพี่น้องพ้อกัน
ค่ะ
พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ